รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สั่งเร่งเยียวยาให้ครอบคลุมความเสียหายพร้อมดูแลทุกปัญหาของประชาชนครับ นายนิพนธ์ บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัย พร้อมมอบถุงยังชีพแก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 200 ชุด ที่วัดอมฤตสิทธารามนะครับ ที่ตำบลอมฤต อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และผู้เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูลสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวพบปะประชาชนและมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ จากนั้นเดินทางไปมอบถุงยังชีพให้ชาวบ้านที่ประสบภัยที่วัดลำตะเคียนอีกจำนวน 300 ชุด ซึ่งปัจจุบันมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจำนวน 10 ตำบล 67 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 2,378 ครัวเรือน ทางนี้ได้มีการกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการความร่วมมือพร้อมระดมกำลังดูแลพี่น้องประชาชนให้ได้รับความปลอดภัยอย่างเต็มความสามารถ และเร่งฟื้นฟูเยียวยาภายหลังน้ำลดตามภารกิจของแต่ละหน่วย เพื่อให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ยืนยันว่ารัฐบาลพร้อมดูแลแก้ไขทุกปัญหาของประชาชนครับ